ไม่โคตรบ่อยโปรโมชั่นเนี่ย อันนี้ผมก็จะมาโปรโมชั่นกัน อันนี้คือในคลิปที่สั้นที่สุด ปะ อืมอืมอืม ในคลิปนี้หรือเปล่า
อยาก
จะจะมีคลิปไหม อ่ามีมีมีหมด โทเฟซิกี้ไหม ขอหมดโทเฟซิกี้ไหมบอกว่า หาไม่เจอครับ หาไม่เจอครับ ปัจจัย ทำได้ทำทำร้ายการ์ตูนไปเด็กของทุกคน สวัสดีเฮ้เฮ้เฮ้ทุกอย่างเลย อ่ะนี่เหรอ สรุปอยู่ตรงไหนเนี่ย ฉันมาแล้ว ตอบแค่นี้ บอกว่าทำคลิปหน่อยทำคลิปหน่อย จัด ชื่อเกมชื่อ เป็นฉี
พี่เราบอกให้มันบอกว่า
วีลินอยู่ได้คิดนะ คนนี้แหละ
ดูให้มันปิดนะ
จะมาโปรโมชั่นช่องช่องคนนี้แหละ
เพราะว่า
หาตั้งนาน
มันสูงอะหนูก็มองไม่เห็นเห็น
เดี๋ยวผมวิ่งช้าอยู่ โอเคก็จะมาโปรโมชั่นนะ อืมอ่ะอืม ต้องคัดลอกลิ้นก่อน อืม คลิปที่สั้นที่สุดของเขาก็จะมี
ส่งรถอะไรพี่รถเฮียนเหรอ
เอ่อ เราบอกลงคลิปก่อนไปตรวจโควิดพรุ่งนี้ แจก
โอ้ช่างไอ้ทองอะเหรอ
หมดสุขสันต์วันฮาโลวีน
พี่อ๋อย ชื่อทองพี่อ๋อยก็มีเบอร์พี่หนิงหนิงไม่รู้ว่าว่าหนิงจะหาเบอร์
อืม ไม่หักก็
ให้พี่ได้เลยไหมเพราะว่า ทักส่งไลน์ให้พี่ไม่ได้
ไม่ได้มาพิมพ์นะ กด
พี่อ๋อยมีค่ะเบอร์ไอ้ทองบอกงี้ไอ้เบอร์ที่ทองคนขับเทรลเลอร์อะพี่ขอเบอร์หน่อยพี่อ๋อยอะไรเงี้ยพี่อ๋อยมี
เกิล น่าจะเป็นเพื่อนเขา เกิน
แต่เดี๋ยวหนูหาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาของหนิงด้วยเหมือนกันแต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะส่งให้พี่ได้เลยไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยบอกว่า คน นี้
จ้ะ
คนนี้ดีมาก
จ้ะใช่ใช่ที่มันเคยที่มันเข้ามาดูเมื่อวานก่อนน่ะที่พี่ชัยหยุดน่ะมันเข้ามาแล้วรอบนึงแล้วก็หนิงเคยให้เบอร์พี่ชัยไปอยู่ ทีนึงพี่ชัยลองไล่ดูในในไลน์หนิงก็ได้
จุ๊บ อืม นี่อ่ะ
ชื่อทองพี่พี่ชัย
อืม เอออย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ
ใช่พี่ชัยบอกหนิงว่าขอเบอร์คน